สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 คืนเงินประกันน้ำประปาวันแรกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเช็คสถานะการโอนเงิน มีขั้นตอนตามนี้นะคะนุ้ยขอกำลังใจจากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ หลังจากที่การประปานครหลวงกปน.นะคะ ได้ประกาศให้เริ่มลงทะเบียนคืนเงินประกันค่าน้ำตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นมานะคะ ซึ่งก็มีประชาชนจำนวนมากเข้าไปลงทะเบียน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางกปน.ก็ยังไม่ได้มีกำหนดปิดการลงทะเบียนแต่อย่างใดนะคะ ล่าสุดวันนี้นะคะ วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 วันนี้เป็นวันแรกที่ทางกปน.จะเริ่มคืนเงินประกันค่าน้ำประปา ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆยังไม่รู้วิธีเช็คสถานะการขอคืนเงินประกันนะคะ นุ้ยจะบอกรายละเอียดขั้นตอนมีดังนี้นะคะ 1. เข้าเว็บไซต์ refund.mwa.co.th นะคะ 2. คลิกติดตามสถานะ 3. กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วกดสอบถามค่ะ 4. ระบบจะขึ้นสถานะการโอนเงินให้เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็สำหรับช่องทางการรับเงินนั้นมีทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่ลงทะเบียนได้เลือกแบบไหนไปนะคะ ก็มี 1. พร้อมเพย์ที่ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน 2. เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ 3. รับเงินผ่านธนาคาร มี 3 ธนาคารด้วยกันนะคะ ได้แก่ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ทราบขั้นตอนแล้วนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง ขอบคุณนะคะที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ